สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนวราการสุข ชื่อเล่นชื่อว่าน้องมายด์ค่ะ อายุ 11 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบูรณะรามือค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดในหัวข้อที่ 3 เรื่อง ให้ผู้เรียนขอลายเซ็นจากใครก็ได้ที่ผู้เรียนรัก และให้บอกความรู้สึกรักต่อผู้ที่ผู้เรียนไปขอลายเซ็นค่ะ คำพูดที่หนูใช้ในการขอลายเซ็นจากเพื่อนของหนูคือ เราขอลายเซ็นเพื่อนรักของเราอย่างใจหน่อยนะ เราประทับใจเธอมากเลย สิ่งที่ได้รับตอบกลับจากเพื่อนของหนูก็คือลายเซ็นและความภาคภูมิใจค่ะ ความรู้สึกของผู้เรียนที่ได้รับจากผลตอบกลับก็คือ ดีใจที่เพื่อนยอมรับในตัวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ